สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์ The QueenB Channel นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ วันนี้หัวข้อพิเศษค่ะ พรจากเบื้องบน ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ที่คุณชอบและดึงดูดใจที่สุด เมื่อพร้อมแล้วมาฟังคำทำนายพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งมาดูว่าพรจากเบื้องบนคืออะไรนะคะไพ่ที่หนึ่ง The Star ค่ะ ดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี การขอพร การอ้อนวอน การบนบาน ศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การร้องขอ หรือการทำบางอย่างเพื่อแลกเปลี่ยน หรือสิ่งที่คุณอธิษฐานจิตไว้ถามว่าจะสมหวังไหม สมหวังแน่นอนค่ะ ดวงชะตากำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับบุญกุศล คุณอาจจะกำลังจดบุญของคุณอยู่แต้มบุญ หรือคุณกำลังคิดที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาคุณบางสิ่งบางอย่าง หรือกำลังค้นหาทางออก ค้นหาแสงสว่าง บางสิ่งบางอย่างที่มันคาใจในชีวิตของคุณอยู่ คุณจะได้รับคำตอบ คุณจะได้รับลาภลอยเงิน เงินเข้ามาเรื่อยๆ ถึงไม่ใช่เงินก้อนโต แต่มันเข้ามาเรื่อยๆต่อชีวิตของคุณท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเบื้องบนเมตตาเป็นอย่างมากค่ะ ดวงชะตาที่ร้ายจะกลับกลายเป็นดี ขอให้คุณเดินถูกทาง ถูกทำนองคลองธรรม ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ คิดดี พูดแต่สิ่งที่ดี หากผ่านมาคุณประสบพบเจอเรื่องราวที่ร้ายแรงหรือปัญหาอะไรที่มันติดขัดในชีวิตคุณแทบกระอักเลือด หรือว่าการเงินการงานความรักความสัมพันธ์ต่างๆ การถูกเอารัดเอาเปรียบหรืออะไรต่างๆในด้านลบแล้วก็มันถึงเวลาแล้วที่ชีวิตคุณจะขยับขึ้น วิบากกรรมของคุณจะค่อยๆหมดลงเมื่อคุณทำสิ่งที่ดีแลกเปลี่ยน แก้ไขวิบากกรรมของตน หากใครมาบอกคุณว่าเขาช่วยคุณแก้ไขกรรมได้ ช่วยไม่ได้นะคะ เพราะอะไรคะ คุณเป็นคนสร้างและคุณเป็นคนทำลายคุณเป็นคนแก้ไขให้มันดีขึ้นได้ด้วยตัวคุณเอง คนอื่นอาจจะเป็นแค่แนวร่วมในการเสริมให้คุณนิดๆหน่อยๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีใครมาแก้กรรมให้คุณได้นอกจากตัวคุณเอง หากคุณมีความเดือดร้อนทั้งกายและใจมีความทุกข์หรือคุณอ้าปากพูดสิ่งใดไป คนก็ได้แต่มองหรือไม่มีความเชื่อถือในตัวคุณแล้วแล้วก็อย่าไปเสียใจเลย เพราะแท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่คุณเสียไป สอนให้คุณเรียนรู้ว่า ควรจะคบใคร ควรจะตัดอะไรออก และควรจะสงสารใคร ควรจะช่วยใคร สุดท้ายแล้วตัวของคุณเนี่ยอยู่ลำพัง คุณจะได้สติมากขึ้น คุณจะมีปัญญามากขึ้น คุณจะเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมากขึ้น และคุณจะแข็งแกร่งและเย็นชามากขึ้น เพราะว่าสิ่งที่คุณพบเจอคือบททดสอบ จากเบื้องบน จงอย่าร้องขอเมื่อยังไม่ได้ทำสุดจิตสุดใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรคุณ จดมา คุณจดมาเลยค่ะนะคะ คุณแทบจะจำไม่ได้เลย เพราะว่าตั้งแต่คุณจำความได้จนถึงปัจจุบันเนี่ย เบื้องบนให้พรคุณไปเยอะแยะมากมายเลย แต่หลายๆครั้งคุณพลาดโอกาส คุณไม่ได้สังเกต คุณไม่ได้วิเคราะห์ดีๆ เพราะอะไรคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอาจจะมาในรูปแบบของข้อความ คำพูดคน ข่าว หรืออะไรต่างๆเนี่ย มีคนมาบอกคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังชี้แนะแนวทางคุณ แต่จะต้องเป็นคนที่มีความคิดแนวเดียวกันกับคุณ มีศีลมีธรรม โดยเฉพาะสายปฏิบัติ หากเรารู้สึกว่าเราเคยทำอะไรผิดพลาดมา หากเรารู้สึกว่าเพื่อนที่คบอยู่ไม่ใช่เป็นเพื่อนกิน ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ คบได้แต่อย่าลึกซึ้งเกินไป คำว่าใจแลกใจใช้ไม่ได้กับทุกคน สุดท้ายเราร้อนรน จมอยู่กับกองเพลิงของตัวเรา เพราะเราเลือกลิขิตด้วยตัวเอง พรจากเบื้องบนจะให้คุณมีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ หากคุณบอกว่าพี่ติดขัดอยู่พี่ลำบากอยู่พี่ทำไมยากจน ทั้งพี่ทั้งที่พี่ก็ทำบุญมามากมาย เหมือนที่หมอควีนบอกค่ะ ทุกท่านอาจจะเกิดวันเดียวกันปีเดียวกัน อายุเท่ากัน แต่การกระทำความคิดไม่เหมือนกัน ดวงชะตา หากเรารู้ว่าตรงไหนติดขัดเราก็แก้ไขมันให้ดีขึ้นด้วยการปฏิบัติดี ด้วยการคิดใหม่ ลงมือทำใหม่ เปลี่ยนที่เปลี่ยนคน เปลี่ยนเวลานะคะ เปลี่ยนเวลาอะไร เวลาที่เราเคยทำอะไรที่มันรู้สึกว่ายิ่งทำมันยิ่งจม ก็หลีกเลี่ยงแล้วมาทำบางสิ่งบางอย่างใหม่ จนกว่าคุณจะจับจุดการงานหรือว่าจับจุดทางชีวิตถูกอะค่ะ คุณถึงจะมั่งคั่งร่ำรวยได้ คุณจะต้องฝ่าฟัน กับอุปสรรคและปัญหาก่อน เพราะอะไรคะ หากคุณไม่ล้มเหลว หากคุณไม่ผิดหวัง หากคุณไม่เสียน้ำตา หากคุณไม่เจอเรื่องราวที่ไม่ดีก่อน คุณจะไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี คุณจะมีคนที่เป็นลักษณะผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นลักษณะผู้ชายเทพผู้ชายหรือองค์ผู้ชายหรืออะไรก็ตามแต่ คอยช่วยสนับสนุนคุณรวมถึงหัวหน้างานหรือว่า คนแปลกหน้า ความใจเด็ดของคุณ ความเด็ดเดี่ยว และการ ที่คุณถูกกระทำซ้ำๆ คุณเลยบอกตัวเองว่าฉันจะไม่ยอมเป็นคนที่ ถูกหลอกหรือโง่หรืออะไรก็ตามแต่แบบที่คุณบ่นกับตัวเองนะคะหมอควีนไม่ได้ว่าท่านใดเพียงแต่ว่า มีบางท่านนะที่สื่อถึงไพ่ออกมาถึงคำพูดบางคำที่อาจจะสบถกับตัวเองนะคะ คุณรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณจะได้รับมัน มาอย่างแน่นอนอดทนค่ะ ถึงแม้หลายๆครั้งคุณต้องเสียน้ำตาคุณจะต้องเสียสูญเสียหลายอย่างไปแต่คุณจะได้รับกลับมาคืนจากความคิดการลงมือทำการคิดดีพูดดี ไม่เป็นไรค่ะเมื่อช่วงวัยรุ่นเราอาจจะทำอะไรผิดพลาดไป เราเริ่มใหม่ได้เสมอไม่มีคำว่าสายค่ะคิดใหม่ทำใหม่ การเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีก็คือการเริ่มคิดดีและมีความสุขและรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันและสิ่งที่ดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณ ต่อเนื่องอย่างแน่นอนขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขโชคดีร่ำรวย มั่งคั่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองมาดูพรจากเบื้องบนกับกองไพ่ที่คุณเลือกว้าวสุดยอดค่ะ โอเคค่ะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ The Sun ความหมายก็คือดวงชะตาของคุณเนี่ย จะเปลี่ยน จาก ลบเนี่ยติดลบกับชีวิตจะเป็นบวกขึ้นชีวิตเนี่ยจะติดบวกความหมายก็คือชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ตั้งแต่เดือนเมษาขึ้นไป คุณอาจจะต้อง เดินออกจาก ความทุกข์บางอย่างหรือคุณคิดกำลังที่จะตีจากหรือเดินออกจาก ความรักที่แย่ๆหรือความผิดหวังที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณคุณมีความตั้งใจลึกๆหรือแอบคิดในใจคนเดียวว่า แน่นอนฉันจะต้องไปไปจากตรงนี้ไปจากที่นี่เพื่อไปหาที่ที่ดีกว่า และมีความสุขและทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยอบอุ่นใจไม่ต้องทุกข์แบบนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือท่านให้คุณ เชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวคุณเองก็คือจงอย่ายอมแพ้แม้เจออุปสรรค ต่างๆและปัญหาที่เข้ามาณตอนนี้ The Death คือการสูญเสีย หากคุณ สูญเสียใครบางคนอาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือคนไกลตัวหรือคนที่เคยรู้จัก เหมือนมันเป็นทุกขลาภนะคะ เมื่อเสียไปแล้วนะ เสียน้ำตาเสียใจทุกข์แล้ว หรือว่าหมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวแล้ว หรือถูกหลอกถูกอะไรโกงก็ตามแต่นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักมากสำหรับคุณ คุณจะได้รับ เป็นเงินหรือว่าเป็น โชคลาภก้อนโตหรือว่าเป็นของขวัญจากเบื้องบนให้คุณ เรียกว่าชดเชยให้คุณค่ะ อดีต ผ่านไปช่างมัน อะไรที่เป็นความทุกข์คุณก็เลี่ยงออกมา หรือคุณกำลังที่จะตัดสินใจที่จะขยับขยายธุรกิจการงาน หรือเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนที่อยู่ มันเป็นไพ่ของการเดินทางตลอดเลยนะคะ ความคิด การสร้าง คิดที่จะสร้างหรือต่อเติมหรืออะไรสักอย่างนะคะ ซึ่ง คุณคิดหลายๆเรื่องเลย แต่อย่าคิดมากเกินไปนะคะ อย่าคิดจนแบบล้มป่วยระวังสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพคุณระวังจะล้มป่วยหรือว่าเป็นโรคเครียด หรือว่านำเรื่องหลายๆเรื่องมาคิดรวมกัน ยังไงเงินที่คุณอยากได้คุณจะต้องได้แน่นอน ใจเย็นๆ มันมาแน่นอนค่ะ ยังไงก็เป็นของคุณ เงินมีมากมายเหลือเฟือบนโลกใบนี้ไม่ต้องแย่งกัน เพราะว่า ดวงชะตาคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำตลอดนะ เหมือนประมาณว่าติดตามตัวคุณตลอดเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อมั่นความศรัทธา หรือแม้แต่ปาฏิหาริย์ที่คุณรอคอยเนี่ย คุณจะได้ จะได้เจอสิ่งนั้นนะคะ ไม่มีใครที่จะเชื่อคุณหรอก นอกจากคุณพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างก็คือการลงมือทำให้เขาเห็นในความสามารถของคุณ คุณรู้สึก เข้มแข็งขึ้น รู้สึกมั่นใจขึ้น และคุณ ปักหลักเลยว่าคุณจะทำให้มันดี ในปีนี้คุณจะต้องเร่งตัวคุณเอง Wheel of Fortune คือการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาค่ะ ล้อกงล้อนี้จะหมุน หมุนนำพา คนเก่าคนไม่ดีออกจากชีวิตคุณ และจะมีคนมาช่วยเหลือคุณ มาดึงคุณ คนรักใหม่ หรืออะไรใหม่ๆที่ดีๆเกี่ยวกับชีวิตคุณ ซึ่งมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เลือกไพ่กองสองเห็นไหมคะ The Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงโชคชะตา การใช้ธรรมชาติ Healing รักษาใจ อยู่กับป่าเขาลำเนาไพร อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกมีความสุข ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้เงินมากมาย แต่ทำให้คุณสบายใจ นะคะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจบางอย่าง หรือคุณจะเป็นผู้นำที่จะต้องวางแผนชีวิตอย่างรอบคอบขึ้น ในเรื่องราวความรักของคุณเนี่ยมันเป็นไพ่สามดาบ คนใกล้ตัวอาจจะแทงข้างหลังคุณ หรือว่าคุณกำลังสับสน หรือระวังโรคหัวใจ หรือระวัง ไปเจอคนมีเจ้าของ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ จะเจอพ่อม่าย ลูกติด หรือว่าคนที่แบบ มีเจ้าของแล้วมาชอบพอนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกมืดแปดด้าน รู้สึกสับสน กังวล ลึกๆ เอ๊ะ จะไปไหนดี จะทำยังไงดี จะตัดสินใจอะไรดี คุณจะมีทางออกค่ะ ขอให้คุณ มีจิตใจที่เข้มแข็ง แน่วแน่ เชื่อมั่น ศรัทธา และรอนะคะ คือทำอะไรให้ใจเย็นนะคะ ให้ใจคุณเย็นไว้ เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยคุณ ช่วยในด้านไหน ในด้านอาจจะ ให้คำแนะนำปรึกษาชักชวนคุณให้ทำบางสิ่งบางอย่าง หรือบอกทางสว่างให้คุณ ชี้แนะแนวทางให้คุณได้ไปทำงาน หรือว่าได้ไปอยู่ในที่ที่มันใช่สำหรับคุณ ในเรื่องการเงินรับรอยคุณจะได้เข้ามาเรื่อยๆ อีกนั่นแหละ อยู่ที่บุญกุศลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประกบตัวคุณอยู่ ในปีนี้นะคะ ท่านใดที่จะบนบานศาลกล่าวเนี่ยนะคะ ให้บนเรื่องเดียว แล้วก็ที่เดียวก่อนนะคะ เพราะว่าเหมือนบางท่านเนี่ยติดติดบนบานไว้นะคะ ขอบนหลายที่เลยแล้วติดนะ ใครที่ท่านใดที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ แล้วขอแล้วยังไม่ได้บนแล้วยังไม่ได้ อย่าเพิ่งขอใหม่นะคะ เพราะว่ามันจะลากดวงคุณเนี่ย เรียกว่าจะทำให้ดวงคุณติดขัด เพราะเหมือนเราไปติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หลายที่เกินนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ย เงินทองลาภลอยอะไรต่างๆเนี่ย จะไม่เข้าหรือว่าทำอะไรดูเหมือนมันติดขัดหมด คือให้เราขอพรค่ะ ขอพรให้เราเนี่ยมีสติปัญญาในการทำมาหากิน ขอพรให้ถูกวิธีนะคะ ขอแบบนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรงและมีสติปัญญาในการทำมาหากิน แล้วพบทางออก พบงานที่ใช่แบบนี้ค่ะ บางคนจะขอแต่เงินเงินเงินใช่ไหมคะ ขอให้ลูกรวย ขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่ง ขอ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 บนบนบนอย่างเงี้ยค่ะ คือให้เราได้มีสติปัญญา เพราะเรามีสติปัญญาเราจะมีแนวคิดมีแนวทาง เราจะไม่มืดมัวไม่มืดแปดด้านนะคะ และเราจะพบทางออกที่มันใช่พบไอเดียในการหาเงินต่างๆ โดยไม่ต้องรอหวังพึ่งว่าจะรวยทางลัดแบบถูกหวยถูกลอตเตอรี่อย่างเดียวค่ะ นี่แหละค่ะ สติปัญญาเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้ หนทางสว่างแก่เราเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีหนทางมากมายที่จะ ทำเงินได้นะคะ อ่าแล้วก็ท่านใดเหมือนที่บอกค่ะถ้าติดสินบนไว้เนี่ยบนไว้หลายที่ให้แก้ให้หมดก่อนนะคะอย่าเพิ่งขอบนเพิ่มหรืออะไรนะติดลากยาวนะคะดวงติดนะคะ คุณจะมีคนมาคอยช่วยเหลือคุณเป็นเพศตรงข้ามหรือคุณจะมีใครมาปิ๊งรักคุณหรือมีคนแอบรักคุณแอบส่องคุณอยู่อาจจะเป็น คนเก่าๆเป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันหรือว่าเป็น คนที่เคยผ่านหูผ่านตาคุณเคยคุยแล้วคน เก่าที่ห่างหายไปนานก็อาจจะติดต่อกลับมาแบบขอ จีบขอคุณแบบขอความรักจากคุณหรือว่าคุณดวงชะตาคุณโดดเด่นในเรื่องความรักและการเงิน แล้วก็การติดสินบนหรือถ้าท่านใดที่ไม่ได้บนก็ไม่เป็นไรแต่ท่านใดที่บนบานไว้หลายที่เนี่ยนะคะคือให้งดก่อนเพราะตรงนี้มันเป็นเหมือนว่าดวงคุณติดนะคะถ้าคุณถามว่าติดอะไรตรงนี้ละค่ะก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมช่องหมอควีนพยากรณ์ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยมีความสุข สุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ท่านเป็นคนที่ฝักใฝ่กับธรรมะ ท่านเป็นคนที่เชื่อในสิ่งเร้นลับนะคะสายปฏิบัติและตอนนี้ จิตของคุณอาจจะแกว่งหน่อยนะคะหรือว่าพลังจิตของคุณอาจจะแกว่งกำลังสับสนหรือกำลังมองหาทาง ที่มันใช่หรือหนทางสว่างหรือคุณกำลังเจอมาร นะคะมารที่มาในรูปแบบของคนและความคิดความรู้สึกที่นำพาคุณให้รู้สึกขี้เกียจไม่อยากปฏิบัติหรือว่าเหนื่อยๆท้อๆเบื่อๆล้าๆแบบนี้ก็เป็นได้เช่นกันการตรวจไพ่ของพี่หมอควีนนะคะของหมอควีนเนี่ยนะคะ อาจจะตรงและไม่ตรงในบางส่วนเพราะว่าเป็นการดูไพ่โดยรวมนะคะที่หมอควีนเรียกว่าพี่หมอควีนเนี่ยก็คือ เอ่อ อยากให้ทุกท่านเนี่ยรู้สึก เป็นกันเองและมีความอบอุ่น นะคะ คุณเนี่ยเป็นเขาเรียกว่านักเจรจานักพูดเป็นคนที่มี ปากเนี่ย เขาเรียกว่าวาจาประกาศสิทธิ์ พูดใครแช่งใครมากไม่ได้นะคือถ้าพูดเป็นคนที่พูดตรงรักษาสัจจะมาโดยตลอด คำพูดนี่จะศักดิ์สิทธิ์ พูดแวบแวบแวบเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นหรือว่าเป็นนักปรึกษาเป็นที่ปรึกษาให้ผู้อื่นได้เก่ง นะคะอ่านใจคนออกมีเซนส์มีสัมผัสเป็นหมอดูเป็นกูรูเป็นผู้รู้เป็นนักกฎหมาย เป็นคนที่เห็นตรงตรงไปตรงมาไม่เคยเอาเปรียบใคร เร็วๆนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางค่ะคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งและอดทน คุณปฏิญาณตนว่าจะทำให้มันดีที่สุด แต่คุณมักมีอุปสรรคก็คือมาในมาในลักษณะรูปแบบคนมาเอาเปรียบคุณในตลอดระยะทางชีวิตของคุณ เหมือนอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนอิจฉานะคะ หรือว่าทำอะไรก็รู้สึกว่าคนใกล้ตัวไม่เคยพึงพอใจ แม้กระทั่งครอบครัวนะคะ คุณเนี่ยมักจะปลีกตัวสันโดษและเป็นคนที่ช่างคิดช่างฝัน นะคะ เป็นคนที่วางแผนและเป็นคนที่ระมัดระวังได้ดีมากขึ้น พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือคุณมาถูกทางแล้วนะคะ หากคุณเป็นสายปฏิบัติ ปฏิบัติธรรม ทำสมาธิ ถือศีลภาวนาบวช หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ให้คุณพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยเตือน คอยชี้แนะ คอยบอกทางคุณ ว่าคุณควรไปทางไหน ไปยังไง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนให้มาบอกลู่ทางคุณ ว่าคุณควรปฏิบัติยังไง ควรทำแบบไหนถึงจะถูกต้อง หรือว่าทำอยู่แล้วแต่ทำให้มันดียิ่งขึ้น ความสันโดษของคุณทำให้คุณปิติสุข การได้ดูแลครอบครัวก็ทำให้คุณมีความสุข แต่คุณจะเป็นทุกข์เพราะบางครั้งเนี่ย หรือหลายๆครั้งคนในครอบครัวคุณค่อนข้างเอาแต่ใจและก็นำปัญหามาให้คุณต้องทุกข์ หรือความรับผิดชอบของคุณเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นภาระ มันเป็นสิ่งที่คุณจะเป็นบ่วง เขาเรียกว่าบ่วง ติดในชีวิตของคุณ หากคุณเป็นคนที่โสด สันโดษ หากคุณเคยมีความรัก เมื่อคุณมีรักที่ล้มเหลวซ้ำๆ คุณไม่อยากจะมีรักอีกต่อไป คุณอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับ เอ่อ การปฏิบัติ การถือศีล การภาวนาจิต การสร้างสถานปฏิบัติธรรม การช่วยเหลือผู้อื่น คุณมีความสุขทุกครั้งที่ได้ช่วยได้แบ่งปัน คุณเป็นคนที่สงสารและมีความใจกว้างใจอ่อน มีความเมตตาต่อผู้อื่นอยู่เสมอ คุณอาจจะล้มเหลวในความรัก คุณอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือคนสู้ชีวิตก็ตามแต่ มันเป็นลิขิตสวรรค์นะคะ มันเป็นสิ่งที่ หลายท่านอาจจะพบเจอในเรื่องราวของการมีคู่ชีวิตที่ไม่โอเค จนสุดท้ายเลือกที่จะอยู่ลำพัง แต่พอคุณอยู่ลำพัง คนเก่าๆที่เคยคบคุณอยู่กับคุณ เป็นสามีภรรยาคุณ เป็นแฟนคุณอะไรก็ตามแต่ เมื่อเขาห่างหายไป เขาก็อยากจะกลับมากลับคิดถึงความดีของคุณ เพราะคุณเป็นคนที่ถึงจะปากร้ายแต่ใจดี เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ โดยเฉพาะท่านที่เกิดวันพฤหัสวันศุกร์วันอาทิตย์ค่ะ มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยว มั่นคง ซื่อตรงนะคะ แต่ ไม่ชอบคนโกหก หรือไม่ชอบคนไม่จริงใจ ไม่ชอบคนเอาเปรียบนะคะ คุณจะได้รับของขวัญมากมาย ให้คุณรอค่ะ เวลาของคุณใกล้จะมาถึงแล้ว ตัวคุณเองมักจะโดดเด่นในวงสังคม หรือว่ามักจะทำอะไรประสบความสำเร็จได้ง่าย อาจจะต้องไปอยู่ในที่ไกลๆนะคะ สร้างวัดสร้างสถานธรรมเกี่ยวกับเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้วนๆเลยชีวิตคุณ การแบ่งปันของคุณช่วยเหลือคุณมาโดยตลอดทำให้คุณได้รับของขวัญได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้คุณมีเซนส์มีสัมผัสมีสติปัญญา เพราะคุณอธิษฐานจิตว่าหากแม้นคุณสำเร็จหรือว่าชีวิตคุณดีขึ้นคุณจะแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น แต่ตอนนี้ชีวิตคุณอยู่ในช่วงคาบของ ห้าสิบ ห้าสิบ ของการที่ ยังไม่เสถียรเขาเรียกว่าชีวิตเนี่ย ยังแกว่งอยู่นะคะเหมือนจะดีแต่ก็ยังไม่ดี ยังไงต้องเดินทางค่ะเดินทางไปบางที่บางแห่งบางสถานที่หรือต้อง คุณมี ดวงชะตาที่เป็นสภาวะของความเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นคนที่มีอิทธิพล แต่ระหว่างทางแน่นอนค่ะต้องต้องทำใจนะคะว่าอยู่ที่ไหนถ้ามีกลุ่มคนหมู่มากย่อมมีคนอิจฉาคุณเป็นเรื่องปกติเขาเรียกว่ามารไม่อยากให้คุณสำเร็จหรือเวลาคุณคิดจะทำอะไรปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนาชักชวนคนทำบุญอะไรจะมีมารมา คอยกล้ำกลายคุณแต่คุณก็จะได้รับการเฉลิมฉลองคุณมีโอกาสมีวาสนานะคะไม่ใช่ทุกคนนะคะแต่บอกเลยว่าคลิปนี้ท่านที่สายปฏิบัติเนี่ย ได้กินบุญเก่านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาคุณอาจมีวาสนาจับเงินหลักล้านขึ้นไปถึงหลักสิบล้านร้อยล้านอะไรอย่างนี้นะคะ คุณได้สัมผัสไม่ใช่ทุกคนแต่ว่า อยู่ที่ธุรกิจการงานของคุณมันแมทชิ่งกับชีวิตของคุณดวงคุณหรือไม่บางคนก็นะคะ เอ่ออะไรที่ผิดพลาดอะไรที่ล้มเหลวอะไรที่สูญเสียไปเนี่ยเขาจะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะให้พร ให้คุณได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นทำให้คุณรู้ว่าใครควรคบใครดีไม่ดี เมื่อเราอ่านใจเขาออกเราจงนิ่งเราพูดอะไรมากไม่ได้เพราะเขาไม่มีทางเชื่อเราหรอกค่ะนะคะ ให้เราเชื่อมั่นตัวเราเองในสิ่งที่เราทำแค่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ก็ดีมากที่สุดแล้ว และพอถึงบั้นปลายชีวิตคุณก็ ส่งต่อสิ่งดีงามสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน แล้วก็แนะนำชี้แนะแนวทางให้คนเนี่ยพ้นทุกข์ คุณจะมีบ้านมีรถ มีสิ่งที่คุณปรารถนาในเส้นทางชีวิตของคุณขอแค่คุณอย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตาและอย่าเสียใจนานให้พลังใจตัวเอง แบ่งปันไปแบ่งปันไปเรื่อยๆนะคะชีวิตของคุณมาถูกทางแล้ว ตอนนี้จิตใจคุณร้อนรุ่มคุณรู้สึก คุณกลัวว่าชีวิตของคุณจะไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไรค่ะ นะคะมันเป็นวิบากกรรมเหมือนที่บอกค่ะสายปฏิบัติต้องเจอหนักหน่อยนะคะเจอบททดสอบเยอะจากสวรรค์จากเบื้องบนเพราะไม่งั้นเนี่ย บางคนเนี่ยใกล้จะสำเร็จแล้วมาครึ่งทางแล้ว โอ้โห อยากเป็นคนที่ เป็นคนดีของสังคม อยากเป็นคนที่ช่วยเหลือ มีเวลามีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มารน่ะมักจะคอยมาขัดขวางคุณนะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะได้อยู่ในสถานที่ที่สงบเงียบมีความสุข กับคนที่คุณรัก ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือกที่จะทำและปฏิบัติ อยู่ที่จิตใจของคุณตอนนี้ อยู่ที่ความเข้มแข็งความอดทนของคุณว่ามีแค่ไหน และคุณลิขิตชีวิตคุณยังไง อะไรที่มันเสียไปแล้ว เราเอากลับมาคืนไม่ได้นะคะ แต่พรจากเบื้องบนเขาจะให้คุณใหม่ ด้วยการคิดใหม่ทำใหม่เริ่มใหม่ เริ่มศูนย์ไม่เป็นไรค่ะ คนล้มเหลวแย่ๆไปนะคะ คนที่ล้มเหลวเยอะๆ แล้วก็พลิกตัวฟื้นตัวขึ้นมาได้เป็นเศรษฐีอีกครั้งก็มีอีกมากมาย แต่อยู่ที่ mindset ของคุณนะ mindset ก็คือความคิดอะค่ะ ความคิดเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ให้คุณคิดบวกไว้เสมอ ให้คุณให้พลังใจตัวเองไว้เสมอ ให้คุณฝึกปฏิบัติของคุณ แล้วก็ใช้พรสวรรค์ที่คุณได้มาให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่สุด เกิดมาในชีวิตนี้ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ด้วยการสร้างสิ่งที่ดีงามและแบ่งปันให้กับโลกใบนี้ค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่สร้างกุศลผลบุญอันดีมาโดยตลอด ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐี และไปแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น สาธุค่ะ